ดูเอาเองนะว่ามีใครมั่งนะคะ เดี๋ยวยายจะส่องให้ดูนะคะ อยู่กับสมรชาแนลจ้า อยู่ตอนนี้ก็อยู่หน้า
ตามืด
แม่อุ้ยแซนสวัสดีพี่แป้นสวัสดีมันชาสวัสดีครับ
อะไรนะ ศาลากลาง มุกดาหารนะคะศาลา
ใครขับอะลุงขับหรือใครขับไปอะ
ตามืดแบบ
เอาบาเมอร์ขับไม่เป็นไรหรอก บาเมอร์ขับก็ไม่เป็นไรเลยลุงรถลุงก็จะอยู่ตรงไหนก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่มีปัญหาใช่ไหม
โอ้ยขากล่อง ก็ฮู้แล้วว่าไผรวยไผจน
เจ้า ก็ไอ้นั่นเอง
ขากล้องเรา เนี่ยขากล้องเรานี่320
เอาขากล้องค่อย790 บาทเอง
เหรอทำไมมันใหญ่บิ๊กๆอย่างนั้นน่ะ
เห็นไหมคนอื่นเขาซื้อ500ถูกกว่าอีก
เหรอไม่ค่อยทำไมมัน
ดูคนดังนะ FC ดูคนดังเด้อจ้ะ
ไอ้กากมันไม่ตายอีกเหรอก็ไม่รู้ครับ
โอ้ยนั่น
เออมีคนบอกว่าได้ยินเสียงมัน เรา
ทนายอุทัยขึ้นไลฟ์แล้วครับตอนนี้
ไลฟ์มาตั้งแต่ตอนขับรถมาครั้งหนึ่งแล้วนะ
FC เอ้ย
ขอให้ความยุติธรรม มีจริงยกสหเดียวจ้า
อิสระ อิสระ
จ้า
ให้ FC อิสระเข้ามาช่องยายสักคนสินี่ตอนนี้
โอ้ย
ขึ้นตั้งนานแล้วศูนย์คนดูอยู่นี่
เตะมันแค่นั้นมัน
กราบสวัสดีครับ
ช่องผู้ติดตามแสนกว่าแล้วน่ะ
ก็หนักคอแล้วไลน์มันแค่
ที่เคารพ
มีศูนย์คนเบิ่งอยู่นี่ตอนนี้นะ
วันนี้เรา เรื่องนี้นะเรา
พี่อิสระ พี่อิสระผู้ติดตามเท่าไหร่นะตอนนี้
แม่ ศูนย์คนดูอยู่เขามาเบิ่งให้แน่
โน่นช่องโน้นแสนกว่า
เฮ้ย 50,000 โอ้ช่องแสนเหรอโอ้ช่องใหญ่ขึ้นโอ้มีแต่ช่องใหญ่ขึ้น
อิสระ
โอ้ยโอ้โห เดี๋ยว
300,000หรือยังผู้ติดตาม
เจ้าต้องทำอย่างนี้เจ้าต้องทำอย่างนี้หน้าจะได้หล่อๆหน่อยเนียนๆหน่อย
ก็เหรออู้ รอขึ้นทันใจ
เนี่ยกดตรงเนี้ย
สวัสดี FC ทุกคนจ้าใครอยู่ช่องอิสระก็กระโดดมาหายายสมรหน่อยเด้ออยู่ช่องเสือพาไปก็กระโดดมาหายายหน่อย
หน้ามันจะเนียนขึ้น จะหล่อขึ้น
คอยไปได้ไลฟ์
เอา
สวัสดีเช้าวันพุธมาส่งกำลังใจให้ลุงป้าและยูทูบเบอร์
เสือไม่ได้ไลฟ์หรอ แล้วยายพูดคนเดียวบอก
คอยลงคลิป
ช่องนะคะ
อาจารย์เสือผู้ติดตามเมื่อไหร่แล้วอาจารย์ตอน
ขึ้นเบิงหาเนอร์
120,000ครับ
โอ้
อยู่ช่องไหนก็
พอกันเลย
สบายดีคุณอิสระ
มาเด้อดูช่องพอลลี่ก็มาเด้อช่องพอลลี่พันกว่าดิ
อะไรวะอิสระ
ไปไหนล่ะพอล
สวัสดีคุณกัญจนานะครับ
อะไรวะ
อ๋อไปหน้า
คุณ
เข้ามาเป็นกำลัง
ศาลกันเหรอ
มนวิเศษ
ใจให้
นะครับสวัสดีนะครับคุณวรพรคุณสายใยคุณจิตรา
ฮะ ไปเลย
ลุงพล
อ๋อ
ขอให้
ก็มีคนดูตั้งพันกว่า
ยก
ฮะ
ฟ้องวันนี้โอเค
เขาไปหน้าศาลกันน่ะ
ไปเลยไปเลย
โอ้โ
พอลลี่
ไปเลย
หอ่านยากหน่อยนะนี่
คนดูพันกว่า
คุณนารี
ยายจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
พ่อใหญ่
วันนี้เราแต่งกล้องนะความจริงไม่ได้หน้า
คอยลงคลิปอย่างเดียวก่อน
อยู่ช่างเขาเถอะเขาช่อง
เนียนขนาดนี้
พ่อใหญ่เบิ่งนี่
ใหญ่ เขาจะไปเข้าห้องน้ำเสือ
ถ้าพ่อใหญ่กินน้ำลายสาวลาวแล้วพ่อใหญ่จะหายห่วง
ฝากนะเด้อนี่มันคู่กันน่ะถ้ามันแยกกันไม่ได้
สบายดีคุณอิสระ
มันจะ ค่อยจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
เข้ามาเป็นกำลังใจ ลุงพล
พ่อฝากนะเด้อแม่
ขอให้ยกฟ้องวันนี้
ฝากนะเด้อ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไปเลยไม่มีใครขโมยหรอก
เขาอ่านภาษา
เลี้ยวขวาไปแล้วก็
แม่นกสวัสดีจ้าแม่นกจ๋ากดไลค์ให้เราเด้อตาอินฝาก
ลาวได้ แสดงว่าตอนนี้ ย้อยใจไม่ได้นะเดี๋ยวข้ามฝั่งลาวเนี่ย
สวัสดีทนายอุทัยด้วย แม่นกฝากสวัสดีด้วย
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีแม่นกสวัสดีครับแม่นแล้ว
แม่นกเบลเยียมบ่ อ๋อ
เจ้ามาตั้งตรงนั้นดิ
ได้แล้ว
ถ้าจะอ่านอยู่ครับอ่านไม่ถึง
จะอ่านทำไมแล้วไม่ต้องอ่านหรอกคุยไปก็เท่านั้นก็พอแล้ว
อ่านตัวเขาสวัสดีเราเนาะ มองไม่เห็น
เดี๋ยวเขาก็ไปกันหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปหน้าศาลกันนะครับ
มาริสาสวัสดีครับล็อกซี่พี่สุนี
แต่ แต่อิสระบอกว่า
ทนายนงติดศาลครับให้นงติดศาล
เฮ้ยอันนี้มันก็มีเธอบันทึกคือเก่าได้สือขู่แท้
จะไม่ไปเนาะ
ค่อยไม่ไปหรอก
ถึงแล้วครับน้องปอนสวัสดีนะครับ
ไปทำไมร้อนจะตายหน้า
โฆษณา
สวัสดีคุณ
ศาล
อ๋อบอกแล้วให้ใช้ใน KineMaster แม่มันไม่มี
สุนิสานะครับ
ไปเดี๋ยวได้ต่อยกัน
โฆษณา
นี่เบิ่งแม่แม่เอ็ดแล้วมันมีเธอบันทึก
ตามรถที่ได้
ไอ้หลี
ไปเดี๋ยวกลัวไอ้
เนี่ยนะ
เพราะว่า
ลายมันมาต่อย
แม่เอ็ดแล้วแล้วก็วันนี้ธรรมดาแม่กดตัวนี้มาแล้วตึกขึ้นมาอนุมัติ
มันรวมอยู่ตรงนั้นหมดเลยแล้วก็ไอ้ตำรวจก็เยอะแยะไปหมดตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยมันมีแต่โฆษณาอีกแล้ว
ตำรวจก็เยอะแยะแต่เราจะพาไปดูบรรยากาศหน้าศาลนะ
มันไม่ยอมเพื่อบันทึกดีแต่ได้
เดี๋ยวอีกหน่อยเราเดินไป
มันไม่ให้ใช้ไง
นี่คือสายตายหา
สวัสดีคุณปานอมคุณเปานะครับ
อ๋อณัฐานันบอกมาแล้วนะครับ
นี่อะไรนะ
แต่ KineMaster มันไม่โฆษณามันไม่บังคับนะ
เดี๋ยวแม่เฮาใครมาเตอ
สมบัติครับ
<coughs> พิศราเซ
ก่อน
เออเข้า KineMaster
เอียสวัสดีครับ
ก็มาเวนเนาะมีคือบันทึก
ก็
อรไทยนะครับ
ขอได้เยอะๆก็ดีนะเพราะว่าต้องมาจ่ายหนี้ค่อยอีก30,000นะ
คุณที่นา ใครเหรอ
อันนี้เขาเอิ้นว่าพาร์ทผลิตสือนี่
ใครบอก เพราะอะไร
นิกกี้มันพาร์ท
ไอ้พวกที่ผมฟ้องเขาอ่ะ
ไม่รู้เสือไม่เคยใช้เลย ตอนนี้ใช้ KineMaster อย่างเดียวเลยแม่
อ๋อ
ตอนนี้ต้องจ่ายหนี้ค่อยอยู่นะ
ไปหาใครมาเตอร์สารก่อน
ขอเยอะๆขอเยอะๆใครมาให้กำลังใจ
เออ KineMaster ใช่ไหม
น้องเพนเมารถ <laughs> วาลีเมารถตอนนี้มากินข้าวแล้วเนี่ยไปกินข้าว
ลุงช่างเข้าไปดู ขอบพระคุณ ขอให้ยกนะคดีนี้จ้า
กินข้าวของ
แม่ขอขอบคุณท่านทนายที่มาให้กำลัง
ต้องต้อมแล้วแต่เรา
ใครมาเตอร์
ใจคนไม่หมด
กิน
แม่ไม่เคยแต่งกำลัง
ลำไยไม่รู้ลำไยใคร
ลำไยของอันนี้ไง
ของสวนไหน
แม่พี
นะพี่
ลำไย
ลำไยไปเนี่ย
อ๋อลำไยแม่อาชีค่ะ
แม่อาชี
แล้วแต่งแบบเราซื้อวันนี้นะใครมาเตอร์
แกปลูกเองหรือเปล่า
ใช่แล้ว
นี่แม่ขึ้นมาแล้วนี่ปึ๊บ
พี่น้อย
ถ้า
แล้วข้า
สวัสดี
ถาม
ไปจิ้มเอา
ครับ
ว่าแม่อาชีปลูกเองนะไม่ใช่ค่ะ
ชื่อเลยเลข
เป็นปู่ของ
ข้อความใช่ไหม
พ่ออาชี
แต่ว่าอยู่หันแม่นบอกอยู่บ้านเฮาแม่นบอก
ต้นค่ะ ต้นอยู่ในเฮือนนั่นแหละ
โอ้ย ดูลู
สองต้น
กมันใหญ่มากเลย
มรดกของพ่อแกที่ไว้ให้
ป้ากุหลาบสวัสดีจ้าอารีรัตน์สวัสดีจ้า
ลำไยพันธุ์ จ้ะ
เอพีขอให้ยก
มันสวย ดังกันลำไยไอ้ลำพูนเลยเนาะ
พี่ชนายหนูไปเห็นไอ้ ใกล้สวนหนูน่ะยิ่งลูกโตกว่านี้พอแทนเอามาโอ้โหดอกเนื้อเยอะมากโอ้
มุกดาหารนี่
ยจังหวะ
สุดยอดเนาะ
อีหลี
ไอ้บ้านโกกอกนี่สุด
ค่อยกินได้ลูกเดียวนะค่อยกินเยอะไม่ได้
แต่กินเยอะไม่ได้
ยอดเลย
น้ำตาลขึ้นปาดปาดเลยอ่ะหวานมาก
มัน จะ เจ็บคอเป็นหวัด
พวกนี้ใส่ไม่ดี
จะไปดูช่องทนายอุทัยก่อนเด้อ
เป็น ไอ้นี่อะไรนะใคร
เนี่ยอยู่ดูตรงนี้ก็เห็นอยู่เพราะไงอุทัยอ่ะ
ผมจะหนีแล้วผมจะพาไปหน้าศาลแล้วคนไม่กล้าไปหน้าศาลกลัวไอ้ลายต่อยเขาบอก เราพวกเราไปหน้าศาลกันเนาะ
เข้าไปหน้าศาลเดี๋ยวลั่น
หลังบ้านไม่ไปหรอกผมไปคนเดียวดีกว่า
ยังไงก็ยก
เราต้องไปดูคำพิพากษาไอ้ที่เขาออกมา เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นลิงก์อะเนาะ
เจ้าอย่าลืมสิ
มีแล้วเหรอพี่
ตอนนี้ยังไม่อ่านเลย
ครั้งก่อนไง ครั้งก่อน
ตอนนี้ยังไม่อ่านเลยไม่รู้พร้อมหรือยัง10 โมงไม่รู้จะได้อ่านหรือยังแล้วจะไปดูอะไรตอนนี้
ไปตอนนี้แสดงว่า
มาเยอะไหมฝั่งเราเยอะครับ
แล้ว
น่าจะถึง20อ่ะ
20
ฟอนต์ได้บ่เราซื้อวันนี้นะนี่แม่เอ็ดฟอนต์
อะไร20
ถูก
20ช่องนะ
คือมาที่
อ๋อนี่เหรอ
อุ้ยมากกว่า 20
ไม่หรอก
มันสี่เลยนะ
อ๋อนี่ไง เลือกตัวหนังสือก่อน
อาจารย์เสนก็มาเอาดีอาจารย์เสน
ตัวหนังสือลองเบิ่งก่อนอันนี้เราหุ้นแล้วบ่เฮ้ยเพิ่งมาถึกบ่
อืม
มันละแดง
ไม่ได้ดูช่องอาจารย์เสน
มันคือแดงมัน
อาจารย์
นานเนาะ
กรอบ
เสนก็มานี่
ใส่สี
เหรอเข้ามาด้วยเหรอ
ใส่สียังใส่สี
มา
อาจารย์เสนมาอยู่ตรงไหนตอนนี้
แล้วก็ขอบ
นี่สวัสดีคุณจิมมี่นะครับ
ทำ ไมโทรศัพท์ค่อยมันหมุนติ้ววะ
แล้วก็เลือกสีขาว
ซื้อเลยค่ะ
คนอ้อมปลาจีนยกบักไหลหน้าศาลค่ะทนายแล้วเอ้ยไปเจอบักไหลด้วยตอนนี้เราอยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว
เพิ่มบอกอยู่ โอเคแล้วนะเฮ้ย มันไปเสื้อหัวมันก็เลือกมัน
เออ คุณพัชรพรนะครับ คุณ
ซ้ำนี้มันโอนอยู่บ่จอยลงอีกบ่นี่
อ อ่านว่าอะไรเนี่ย
อะไร
ได้ไหมนี่
ได้
ทำไมอ่ะ
อ่านว่าไงตัวนี้
แล้วไปทางเลยต่อ
บันทึกออกไปหนึ่งครั้งแล้วกดบันทึก
สุรีมาศเหรอ
เอาไปอีก
เออแม่
มาศสวัสดี
ตัวหนังสือแม่งเล็กกับนิดหนึ่งใคร
มันนี่มันบันทึกเอาไป
ยังไม่
มันอ่านรู้เรื่อง
แม่
ตัวหนังสือ
เหรอทนาย
ไม่ออดจน
หาย
เอ้ย
หมดละ
สวัสดีคุณทรัพย์ไพศาลนะครับ
วันนี้ลุงรอด
คุณสุจิตราคุณประสิทธิ์นะครับ วันนี้
อะไรวะน้ำตาคนจนมึงอะไรของมึงเนี่ยบักธนูควาย บักธนูควยอะไรมึงใครคือธนู
ล็อกมันได้ไหมล็อกมันได้ไหม คุณทนายไปหน้าศาลเถอะตรงนี้เสียงอิสระกวนหู <laughs> เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย
เอ้า
หน้าอะไร
ป้าอ้อมเหรอ
ป้าอ้อม ป้าอ้อมว่า
เจ้ามาอยู่ทางนี้มาเจ้ามาค่อยช่องมาเข้าช่องค่อยเนี่ย
เสียงอิสระกวน คุณเกียรตินะครับคุณ
ทนายสกรินสวัสดีจ้ะ
ยินาคุณ
ฮะ
อาจารย์เสนอยู่มาด้วยเหรอตอนนี้หรือ
บันทึกโอเค
ในไลน์มันยังไม่คุยเหรอ
ยังไงสวัสดีคุณ มนทานะครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
คุณมนทาเรือนไทยแต่ว่า
โอเคได้แล้ว
ไปแล้วบ่เนี่ยนะ
คนเรานะครับ คุณนงรัก
ได้แล้ว
บันทึกที่เลิกบัดนี้
คุณนงนุชนะครับสวัสดีคุณนงนุชคุณจิราพร
ออกไปให้หมดเลยทีนี้ ออกไปให้หมด
คุณพัฒนกิจ
ขอให้ลุงรับทราบข่าวดีจ้า
เป็นอะไรใจติดตามมานานตั้งแต่ทำวิจารณ์กัน
ต้องการที่โทรบันทึก เรื่อง
โอเคขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ไปที่ YouTube หน้า YouTube
คุณยิมมี่เพิ่งมาจากช่องช่างตั้ม
นี่มันบอก
คุณพราวคุณ
กดรูป
ลูกแม่น่ะ
เจมส์ป้าแดง
ภาพ
อ้าว
คุณบันคุณจิราพรนะครับ
สอง
คุณกัปตันคุณนัน
หน้าศาลมีชิดปานุวัฒน์และ
ภาพหน้าปก
คุณนิตยาคุณดา
หลายช่อง มันไม่มีที่นั่งหน้าศาลหนึ่งไม่มีที่นั่งสองร้อนตำรวจเยอะ
นี่เนาะ
เยอะ
ตำรวจเยอะก็ช่างมันนะ
เดี๋ยวถ้ากระโดดถีบกันมาป๊อปตำรวจเขาก็โดดชาร์จ
ก็ไปแล้ว
คืออยู่ริมแต่
เลยไง
โอ้ยะ
เลื่อนเอาบอก
แล้วเขาก็เอาไอ
ขยับเอาขยับเอา
ขอให้ลุงท่าน
ลากลง้มา
ขาวแดงไป
ชนะ
เอาไอ้นั่น
โอ
ยกแก้วเอา
อะอะไรนะ
้
กลวยเอากลวย
ไอ้กรวยแดงๆอะไปตั้งด้วย
มันละง่ายโพดจะบ่เฮ้ย
นี่
แสดงว่าใหญ่
ขวางไป
จะ
เกิน
หมดเลย
อ่านภาษาลาวให้ฟังหน่อยนี่
ต้องแบบ เล็กๆเลยอ่ะตัวหนังสืออ่ะ
นี่มาละ
เข้าตา
สบายดีอะไรเนี่ย
เนี่ยมันไม่ให้ใส่
พลทองบอกสบายดีท่านทนายอุทัยเข้ามาเป็นกำลังใจให้
เราก็จำตำแหน่งเอาว่าเราควรจะใส่ไว้ตรงไหน แต่ว่าเมื่อกี้ตำแหน่งได้แล้ว
ลุงพล
เอาลงวันนี้
คือให้ลงมานิดนึงแล้วก็
วันนี้ขอให้ยกฟ้อง
ตัวหนังสือเล็กลงแล้วก็ขยับลงมานิดนึง
โอ้ อ่านเก่งจริง
เอา
สวัสดีนะครับคุณชื่ออะไรนะ
นั่นแหละเรารู้แล้วว่าตำแหน่งมัน
ตัวอะไร
พันทอง
ควรจะอยู่ตรงไหนอาจจะเป็นประมาณนี้
Don't worry
อันนี้มด
แถวนี้ก็ได้เนี่ยแถวนี้ก็ได้
แถวหัวบันไดนี่เนาะ
ยาย
แถวนี้ก็ได้
นกชาแนลสวัสดีนะครับยายนก
ให้มันเล็กลง
คุณบันคุณวิภาคุณ
forever เอา นี่อย่างวะ
สุพล สุภูลนะครับ คุณอริสรา คุณ นิตยา
เน็ตค่อยก็แน่นเอียดเลยนะมีหมุนมี
คุณอะไรเนาะ
หมุนมีตัดเลยเว้ยเฮ้ย แอบสงสัยน่าจะมีใครอยากจะ
ขนา
ไอ้นี่เราหรือเปล่าวะ
อ่านไม่ออกก็มี คุณอลิสลาว่าอยากไปจังเลย ตอนนี้เราจะดูบรรยากาศกันพวกนี้
เน็ต <coughs> เน็ตของค่อยนี่แน่นเอียดนะมาดูมาฟังให้กำลังใจ
โอ้เยอะมากเลย
ลุงป้าค่ะ ขอให้
ตอนนี้โอ้ 237
รับทราบข่าวดี นางพุทธอภัยวงศ์นี่เป็นผู้สาวลาวที่ เก่งมากเลยเขาเรียนภาษาไทยเขาพิมพ์ภาษาไทยมาแปลก
เหรอ
เป๊ะไม่มีตกเลยนะครับ
แต่ก่อนเขามาช่องผมบ่อยมากเลยคุณพุทธเนี่ย
เขาบอกว่าทนายแก่แล้ว